สวัสดีครับผมโค้ชยุ่นครับจากเพจสร้างเงินล้านด้วยมือถือเครื่องเดียวจากบริษัท indeem นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
โทรมาจากไหนคะ
จากบริษัท indeem นะครับ ที่คุณพี่ติดต่อเข้ามาครับ
อ๋อ น้องน้องเป็นคนจากเพจ indeem ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อพอดีพี่อยากรู้รายละเอียดของ indeem ค่ะสนใจค่ะ สามารถ
ครับ
บอกข้อมูลให้พี่ได้ไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้าง
ได้ครับผม ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตถามคุณพี่ก่อนนะว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อวันมณีค่ะเป็นคนสปปลาวค่ะ
ครับโอ้อยู่ที่สปปลาวด้วยตอนนี้คุณพี่ทำงานอะไรอยู่ครับ
ใช่ โอ้ทำงานประจำทำราชการค่ะรายได้เป็นรายเดือนค่ะ สิ้นเดือนสิ้นใจถึงซอกหา
เยี่ยมเลยฮะ
งานออนไลน์ค่ะน้องแนะนำพี่ได้ไหมคะ
ครับเยี่ยมเลยครับ คุณพี่รู้จัก indeem ได้ยังไงฮะ
อ๋อรู้จักที่หน้าเพจ Facebook ค่ะเพราะว่าเห็นรูปคุณก้องขึ้นมาแล้วก็พี่ก็สนใจว่ามันทำกันยังไงเนาะคนลาวจะทำได้ไหมบอกเพราะว่าในเพจ รูปตรงนั้นบอกว่า สร้างรายได้ผ่านมือถือเนาะโดยไม่แต่ต้องงานประจำพี่ก็เลยสนใจค่ะ อยากรู้ว่าต้องทำยังไงค่ะ
เยี่ยม ครับครับได้ฮะ คร่าวๆนะครับคุณพี่ตอนเนี้ยคุณพี่อยากมีรายได้400ถึง40,000 บาทต่อวันไหมครับ
ค่ะอยากได้ค่ะก็สนใจจุดนี้มากด้วยค่ะ
ครับ
ว่ามันต้องทำยังไงคะ
ครับผม วันเนี้ย คุณพี่ครับ คุณพี่ช่วง16 นาฬิกาถึง18 นาฬิกาเนี่ย คุณพี่ว่างไหมครับ
อ๋อ16 นาฬิกานี้พี่ไม่ว่างนะคะเพราะว่าพี่ถึงกลับถึงบ้านประมาณ5 โมงค่ะ5 โมงเย็นเนาะก็อยู่ประมาณ17 นาฬิกาประมาณ18 นาฬิกาน่าจะว่างค่ะ
ครับโอ้เยี่ยมเลยฮะ เดี๋ยว 18 นาฬิกาเนี่ยคุณพี่ว่างใช่ไหมครับเดี๋ยวยุ่นนะครับ จะพาคุณพี่ไปเจอท่านที่ปรึกษาครับ คุณพี่พร้อมไหมฮะ
อ๋อ
พอ
อ๋อ
จะเข้าฟังได้ไหมครับผมช่วง18 นาฬิกา
ที่ ที่ปรึกษาน้องอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ประเทศไทยครับ
อ๋อแล้วน้องให้ข้อมูลพี่เลยไม่ได้เหรอคะ
ของผมเนี่ยผมนะฮะเป็นประชาสัมพันธ์ครับ เป็นประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ indeem นะครับแต่ผมไม่อยากให้พี่นะฮะได้รับทราบรายละเอียดต่างๆของ indeem แบบละเอียดครับพี่ คุณพี่จะได้เข้าใจด้วยและคุณพี่สามารถถามท่านที่ปรึกษาท่านนี้ได้ครับพอท่านที่ปรึกษาท่านนี้ ตอนนี้ท่านนี้ มีรายได้หกหลักนะครับผมจากการทำงานออนไลน์ ครับแต่คุณพี่ก็
อ๋อ
จะได้รู้ด้วยคุณพี่อยากถามอะไรสามารถถามได้ทุกข้อครับ
และธุรกิจนี้ถูกกฎหมายไหมคะน้อง
พอ ถูกกฎหมาย100%ครับผม ท่านประธานของเรานะครับเป็นคุณก้องอัครนิติพลนะครับที่ เป็นเจ้าของรายการ อายุน้อยร้อยล้านนะครับคุณพี่ ความเชื่อถือมีแน่นอนฮะการ ผิดกฎหมายนี่ไม่มี100%แน่นอนครับผม
ค่ะพี่ก็ได้ดูรายการท่านอยู่ค่ะก็ติดตามมาอยู่ค่ะก็เลยสนใจค่ะ
คุณพี่ ฮะ
ค่ะและทีนี้
เยี่ยมเลยครับ
น้องอยู่ที่ประเทศไทยเนาะน้องอ่านพี่อยู่ลาวแล้วเราจะร่วมงานกันยังไงถ้าพี่สนใจว่าอยากจะร่วมด้วยค่ะจะทำยังไงคะ
ดีเลยครับคุณพี่ นี่แหละวันนี้ผมจะพาคุณพี่ไปครับเจอท่านที่ปรึกษา นี่แหละครับ ถ้าคุณพี่ได้ฟังท่านที่ปรึกษาอย่างละเอียดแล้ว คุณพี่ถามทุกข้อใน ข้อข้องใจของคุณพี่แล้ว คุณพี่ก็ สามารถเริ่มธุรกิจได้ครับแล้วก็อย่างแรกคือผมอะ อยากให้พี่ ได้ทราบข้อมูลต่างๆของ indeem ด้วยครับ แล้ววันนี้ที่คุณพี่บอกว่างช่วง
ค่ะ
18 นาฬิกาเนี่ย ผมขออนุญาตเปิดห้องและเชิญคุณพี่ไปเจอที่ปรึกษาได้ไหมครับ
ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ทักไลน์ไปหานะคะเห็นไหมคะ ส่งสติกเกอร์ไปแล้วค่ะ
โอเคครับขึ้นมาแล้วครับผมงั้น ยุ่นขออนุญาตนะครับเชิญคุณพี่ช่วง 18 นาฬิกานะครับเราไปเจอกันที่ห้องนะครับที่ยุ่นเปิดห้องไว้ แล้วเรา3 คนจะอยู่ด้วยกันนะครับแล้วคุณพี่อ้
ได้ ได
ยากสอบถามอะไรท่านที่ปรึกษาคุณพี่สอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดต่างๆของindeemนะครับ โอเคนะครับงั้นวันนี้
ค่ะ
18 นาฬิกาเราพบกันนะครับผม
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากนะคะยินดีที่ได้รู้จักด้วยค่ะ
ครับ
แนะนำพี่ด้วยนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ